รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง NATTAWAT TALK ของช่อง CK CAR นะครับผม คือวันนี้ผมจะมาอธิบาย เขาเรียกว่าอะไร ผมจะมาอธิบายเรื่องแบบช่วงนี้นะฮะ เป็น ช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ของเศรษฐกิจ ซบเซาเนื่องมาจากโรคโควิด -19 และเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับ แล้วผมจะมานั่งพูดวันนี้จะมาพูดเรื่อง ค่ายรถแต่ละค่ายนะครับ จัดโปรโมชั่นอย่างไรบ้าง และมีส่วนลดอย่างไรบ้าง เพื่อให้ส่งเสริมยอดขายของแต่ละค่ายนะครับผม ก็ช่วงนี้เป็นช่วง NATTAWAT TALK นะฮะ จะไม่มี สคริปต์หรือซีเรียสอะไรมากมายนะ ก็เรื่อยๆนะฮะ คือตอนเนี้ย มีหลายค่ายที่ออกแคมเปญมาเพื่อ ส่งเสริมยอดขายตัวเองนะ ผมขออ่านจาก iPad ผมเลยแล้วกันนะฮะ คือตอนเนี้ย Toyota มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 0% ผ่อนนานสูงสุด 96 เดือนนะครับผม แล้วก็ Ford นะครับผมขับฟรี 3 เดือน Nissan ขับก่อนผ่อนทีหลัง 3 เดือน ช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนาน 9 เดือนนะครับผม โอ้โห นานนานทีเดียวเลยนะฮะ MG นะครับ ขับฟรี 3 เดือน ผมขอแจ้งก่อนว่าอันนี้เป็นคร่าวๆนะ ไม่ได้มีรายละเอียด detail มากมาย เดี๋ยวผมจะเอา detail ให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบนึงนะฮะ แล้วก็ Mitsubishi ช่วยผ่อน 10 เดือน ดาว 0 บาท ลุ้นทองทุกเดือนด้วยนะฮะ Mazda ลุ้นขับฟรี 6 เดือน Suzuki นะฮะ บัตรเติมน้ำมัน 10,000 บาท ส่วนลดชุดแต่ง 10,000 ถึง 40,000 บาท โอ้โห ไม่เลวเลยทีเดียวนะฮะ Honda นะฮะ ช่วยผ่อนนานสูงสุด 12 เดือน ดาว 0 บาทนะฮะ ผมขอแจ้งมาก่อนว่าไอ้ดาว 0 บาท หรือ ดอกเบี้ย 0% เนี่ย เป็นแบงค์ไหน หรืออะไรยังไงกับผู้ ของศูนย์นะฮะผมไม่ทราบนะ อันนี้คือข่าว ผมขออ้างอิงข่าวเลยเลยข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับผม ต่อมาเป็น Isuzu นะครับ ขับฟรีทั้งหมด 90 วัน แล้วก็ BMW ซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า ขณะนี้เดือน 4 โอ้โห นานนะ 3 ไตรมาสเลยด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ BM นะ ก็อันนี้ผมจะอ่าน detail เลยนะว่าแต่ละยี่ห้อให้อะไรมาบ้างนะ อันนี้คือ detail ของ Toyota ครับ Toyota จัดโปร 3 ต่อไม่รอมอเตอร์โชว์สำหรับ Hilux Revo ทุกรุ่นรับประกันภัยชั้น 1 ดอกเบี้ย 0% สูงสุด 72 เดือนโหไม่เลวเลยนะฮะ 72 เดือน แล้วก็ขับฟรี 90 วัน มูลค่าของแถมรวมทั้งหมด รวมสูงสุด 95,000 บาทนะฮะ ส่วนในรุ่น Fortuner ฟรี ประกันภัยชั้น 1 ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน ขับฟรี 90 วัน มูลค่าของแถมรวมสูงสุด 120,000 บาท โอ้แม่เจ้า สิทธิพิเศษเฉพาะนักศึกษาจบใหม่ ผู้เริ่มทำงานครูและพยาบาล เมื่อซื้อยาริสเอทีฟฟรีประกันภัยชั้น 1 และเลือกรับดาว 0 บาท โอ้โห ดาว 0 บาท แต่เป็นวาวเลยฮะ หรือผ่อนขั้นต่ำ 4,990 บาทต่อเดือน ส่วนในรุ่น Camry รับสิทธิ์ซื้อModellista Special Edition Set ฮะ ชุดแต่งพรีเมียมจากสำนักแต่งชั้นนำของญี่ปุ่น ในราคาพิเศษ 80,000 บาท จากปกติ 135,000 บาท พร้อมรับประกันชุดแต่ง 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร อันนี้ผมขอติติงไปยังโปรโมชั่นนี้ฮะ Modellista นะฮะ Modellista Special Edition Set นะฮะ เศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะ ใครมันจะมาซื้อครับผม นะ คือมีคนซื้อไหมมี คนที่ต้องการใช้ตอนนี้มีไหมมี แต่ว่าคนที่ต้องการซื้อตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเขาเรียกว่ายุคทองของคนที่จะซื้อตอนนี้เลยคือ ทุกคนต้องการจะขาย เพราะมันเป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำและคนซื้อจะได้เปรียบในราคาที่ต่ำกว่า แต่จะมาลำบากเราที่ว่าเราผ่อน คือมันจะยากลำบากในขณะที่เราหาเงินนะฮะนะ มา ต่อมานะฮะเป็น อันนี้ยังไม่จบนะ ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายบางแห่งของโตโยต้านำเสนอแคมเปญผ่อนนานสูงสุด 96 เดือนหรือ 8 ปี ต่อมาสำหรับลูกค้า Ford นะฮะ Ford จับมือกับบมจ.ธนาคารทิสโก้ครับ จัดแคมเปญให้กับลูกค้าเริ่มต้นชำระงวดแรก หลังจากได้ทำการส่งมอบรถไปแล้ว 90 วัน หรือ 3 เดือนนะฮะ เมื่อซื้อรถ Ranger และ Ford Everest ทุกรุ่น ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2563 นี้นะฮะ นอกจากนั้นแล้วลูกค้า ครอบครัว Ford ที่มีคูปองฟรีค่าแรงเช็คระยะนะฮะ โปรแกรมชุดน้ำมันเครื่องสุดคุ้ม และมีโปรแกรมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ ตามระยะที่ครบกำหนดเข้ารับบริการหรือสัญญาหมดอายุ สามารถใช้ได้อีกต่อเนื่องอีก 2 เดือน หรือ 4,000 กิโลเมตร และจะเล่ได้ถึงก่อน ถ้าตั้งแต่วันที่สัญญาหมดอายุ ก็ผมคิดว่าแคมเปญชิ้นนี้เป็นแคมเปญที่ดีนะฮะ ก็คือว่ามันเป็น คือรถเราถึงรอบเช็คระยะแล้วยังไงเราก็ต้องทำฮะ มันคือเป็นการ save รถเราด้วย รักษาอายุรถให้เรายืนยาวมากด้วยนะฮะ ต่อมาเป็นนิสสันนะฮะ นิสสันส่งแคมเปญ Care for You ผ่อนชำระขับก่อนผ่อนที่หลัง 3 เดือน และช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนานสูงสุด 9 เดือนนะฮะ พร้อมประกันภัยชั้น 1 ทุกรุ่น สำหรับลูกค้าที่ซื้อนิสสันอเมร่าใหม่นิสสันโนตนิสสันมาร์ชนิสสันนาวาร่านิสสันเอ็กซ์เทรลนิสสันเทอร่านะฮะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2563 ผมมีข่าวคราวคร่าวๆมาว่า Nissan Terra รุ่นล่างสุดอาจจะมีส่วนลดไปแตะที่ 900,000 ได้นะฮะ ขณะนี้นะฮะ ผมได้ข่าวมาว่าตั้งแต่ก่อนที่จะโรคโควิดระบาดแล้วนะ คือยอดขายมัน ขณะ ก่อนหน้าเนี้ย ที่Chevrolet Trailblazer ยังอยู่นะฮะ Chevrolet Trailblazer มียอดขายที่ดีกว่า Nissan Terra นะฮะ ทีนี้เขาต้องแข่งกันเพื่อทำยอดขายนะ แล้วทีนี้เขาก็เลยลดราคาดัมแข่งกันนะฮะ ขณะที่ตัวแทนจำหน่ายบางแห่งจัดแคมเปญเพิ่มเติมอาทิ Nissan Elegance Vehicle ปทุมธานี มอบส่วนลด 150,000 บาท สำหรับรถปิกอัพ Navara และ 110,000 บาท ในรุ่น Note โอ้ Nissan Note นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย Nissan Note เป็นรุ่นที่ขายดีมากในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ และมีเทคโนโลยี e-power เรียบร้อยแล้วใน Nissan Note แต่ประเทศไทยไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะฮะ ต่อมาถ้าเป็น MG นะครับผม แซกมอเตอร์นั่นแหละฮะ MG มอบประกันภัยชั้นหนึ่งและพรบระยะเวลา 1 ปีสำหรับทุกรุ่นส่วนลดแคมเปญขับฟรี 3 เดือนได้แก่รุ่น MG CS หรือ ZS นะฮะ MG Extender ส่วนลด MG HS MG3 ขับฟรี 60 วัน 2 เดือนนะฮะนะ Mitsubishi นะฮะ Mitsubishi อัดแคมเปญหลายต่อไม่ว่าจะเป็นแคมเปญ Mitsubishi จัดให้ด้วยใจ ลูกค้าที่จอง Attrage นะฮะ Attrage ใหม่ Mirage ใหม่ ทุกรุ่นเลือกรับดาว 0% และ Mitsubishi ช่วยผ่อน โอ้โห 3,000 บาทเนี่ย 3,000 โอเคก็ยังดีนะที่เขาช่วยผ่อน เป็นระยะเวลา 10 เดือน อ๋อ 3,000 บาท 10 เดือน 10 เดือน 30,000 นะฮะ มูลค่ารวม 30,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี และประกันคุณภาพ 5 ปี ค่าแรงใช้ระยะ 5 ปี และฟรีประกันภัยไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 รวม โอ้โหความคุ้มครองหมด 500,000 บาทนะฮะนะ แคมเปญ Mitsubishi Happy Fan 2020 ได้ขอรถ Mitsubishi เพียงแนะนำเพื่อนให้ซื้อรถ Mitsubishi ได้ลุ้นทองทุกเดือนเลยนะฮะ โอ้โห ขอแทรกนิดหน่อยฮะ ตอนนี้ขณะนี้วันที่ 18 เมษายน 2563 ทองบาทแล้ว 20,000 กว่าบาทเลยนะ 25,000 26,000 เลยนะฮะ ก็คุ้มนะฮะนะ ทุกทองเดือน ทั้งคุณและเพื่อน โดยรวมของรางวัลตลอด รายการมีทั้งหมด 192 รางวัล มูลค่าทั้งสิ้น 4,200,000 บาท เริ่มต้นแคมเปญตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 กันยายน 2563 นี้นะฮะ ไม่เร็วทีเดียว ต่อมานะฮะที่ Mazda ตัวแทนจำหน่ายบางแห่งของ Mazda มอบแคมเปญสำหรับผู้ที่จองรถ CX-3 CX-5 และ CX-8 รุ่นรับบัตรเติมน้ำมันฟรี 1 ปี หรือขับฟรี 6 เดือน โห 6 เดือนเลยนะฮะนะ โอ้โห ข่าวสำหรับ Mazda มีเท่านี้นะฮะ ต่อไปเป็น Suzuki นะฮะ มอบแคมเปญสำหรับรถรุ่นใหม่อย่าง Ertiga นะฮะ ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง 10,000 บาท ฟรีบัตรเติมน้ำมัน 10,000 บาท หรือเลือกผ่อนชำระเริ่มต้นเดือนละ 4,444 บาทนะฮะ พร้อมส่วนลด พิเศษข้าราชการ โอ้โห ข้าราชการได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ พนักงานรัฐวิสาหกิจทุกรุ่น ฟรีบัตร gift card Tesco Lotus มูลค่า 1,000 บาทนะฮะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ในส่วนรุ่น Suzuki Ciaz ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่ารวม 40,000 บาทนะฮะ ฟรีบัตรเติมน้ำมัน 10,000 บาท หรือเลือกผ่อนเริ่มต้น 3,777 บาท พร้อมส่วนลดพิเศษข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งและบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะ ก็ Suzuki อัดไม่เบานะฮะ ตัวแทนจำหน่าย Suzuki บางแห่ง จัดแคมเปญสำหรับลูกค้าข้าราชการประจำหรือพนักงานราชการ และพนักงานวิสาหกิจ ดาวเริ่มต้น 0% รับส่วนลด 10,000 บาท ขับฟรี 90 วัน ผมขอแทรกอีกอย่างหนึ่งฮะ ขณะนี้ผมไปเห็นราคา Suzuki Celerio รุ่นถูกสุด GMT นะฮะ 318,000 บาท ที่หน้าเว็บไซต์ ถูกไม่เบานะ เครื่อง 1,000 ซีซี 68 แรงม้านะที่ผมจำไม่ผิด น้ำหนักตัวเขาแค่ 785 กิโลเอง น้ำหนัก ไอแรงม้าหนึ่งตัวในแบกน้ำหนักแค่ 11 กิโลเองนะฮะ ผมถือว่าไม่มากนะฮะ แต่ว่ามันเป็นรุ่นที่ไม่มีวิทยุให้ ไม่มีลำโพงให้ด้วย แต่ว่าส่วนลดที่ผมอ่านไว้เนี่ย ผมไม่ทราบว่าจะครอบคลุมกับCelerio ไหม ถ้าครอบคลุมนี่ก็อาจจะแตะ 200,000 270,000 280,000 ได้เลยนะฮะ ก็คุ้มนะ Honda ช่วยผ่อนนาน 12 เดือนในรุ่น Brio Amaze แคมเปญ Double Smile <laughs> ดาวน์0 บาทสำหรับ Honda Civic ดอกเบี้ย 1.99% ฟรีประกันภัย บัตรเติมน้ำมัน 10,000 บาท และจองทุกรุ่นรับเครื่องฟอกอากาศมูลค่า 4,990 บาทนะฮะ ก็จะเป็นอย่างมากสำหรับ คนแถวบ้านผมนะ คือผมอยู่เชียงรายก็เผาสุดในสยามนะ ก็ควัน ตัวแทนจำหน่ายพระราม 3 กรุ๊ป Honda จัดแคมเปญ ฟรีเครื่องฟอกอากาศ ฟรีกระเป๋าเดินทางมูลค่า 4,990 บาท ฟรีประกันภัยโควิด ความคุ้มครอง 100,000 บาท ฟรีพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อขนาดพกพา นอกจากนั้นยังจับมือกับกรุงศรีมอบข้อเสนอขับฟรี 90 วัน เป็นอันคุ้มนะฮะ แล้วก็ Isuzu มอบแคมเปญสำหรับพนักงานประจำ ซื้อทุกรุ่นขับฟรี 90 วัน อันนี้ไม่มีส่วนช่วยทาง Finance ใดๆนะฮะ BMW นะฮะ Millennium Auto ครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW Mini และ BMW Motorrad ได้ทำแคมเปญขับฟรีขับฟรีปีนี้เริ่มผ่อนปีหน้า สำหรับรุ่น BMW X2 และ 630d GT M Sport ในรุ่น X2 S Drive 20 20i M Sport X เริ่มผ่อนปีหน้า 28,900 บาทนะฮะ แล้วต่อเดือนฮะ BSI 6 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตรนะฮะ ขณะที่ BMW 6 GT เริ่มผ่อนปีหน้า 49,900 บาทต่อเดือนนะ BSI 5 ปีหรือ 100,000 กิโลก็ไม่เลวนะฮะสำหรับรถหรูอย่างนี้นะฮะสำหรับผมก็เป็นคลาสสูงสำหรับผมนะ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอพิเศษอื่นๆอาทิรับคะแนนสะสมบัตรเครดิต SCB 30 เท่า ฟรีบริการให้ทดลองขับถึงบ้าน ฟรีบริการรอบน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งระยะเวลา 1 ปี ลูกค้าเก่าที่นำรถเข้ามา turn in จะเพิ่มมูลค่ารถให้สูงสุดถึง 100,000 บาท โอ้ไม่เลวเลยนะฮะ แต่ว่านะฮะ ท่านซื้อขนาดนี้ แต่ท่านไม่ทราบนะหลังจากโควิดซาแล้วสถานการณ์เศรษฐกิจโลกจะเป็นอย่างไรจะฟื้นตัวเมื่อไหร่ เราก็ยังไม่ทราบ ระมัดระวังในการใช้เงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับและสวัสดีครับ